สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาร้อยพวงมาลัยวันแม่กันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเรามีอุปกรณ์อะไรกันบ้าง พวงมาลัยของเราวันนี้นะคะ สีสันสดใสค่ะ เป็นสีฟ้าต้อนรับเทศกาลวันแม่กันค่ะ โดยเราจะต้องพับริบบิ้นเป็นโดนัทแบบนี้นะคะ โดยใช้ริบบิ้นลายดอกไม้สีฟ้าค่ะ เบอร์สอง จำนวนห้าเส้น ความยาวก็อยู่ที่ยี่สิบห้านิ้วค่ะ และก็มีอุปกรณ์ช่วยตกแต่งให้พวงมาลัยของเราสวยน่ารักนะคะ ก็มีระบายปอมๆค่ะ ดอกกุหลาบสีฟ้า แล้วก็ดอกรักนะคะ ลูกปัด โบเล็กๆค่ะ ดอกมะลิ และเข็มกับด้ายนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มร้อยพวงมาลัยกันเลยดีกว่าค่ะในขั้นตอนแรกของเราค่ะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งห้าเส้นค่ะมาวางเรียง ตรงนี้เป็นลายนะคะ เราจะพลิกมาด้านนี้ค่ะ แล้วก็นำปลายอีกด้านหนึ่งทบปลายอีกด้านหนึ่ง ปลายอีกด้านหนึ่งนะคะ จะมีความยาวกว่ากันสามเซนติเมตรค่ะ แบบนี้นะคะ จะมีด้านสั้นและด้านยาว ส่วนตรงนี้ค่ะ เราจะพับครึ่งนะคะ ตอนนี้เราขอใช้ริบบิ้นสีฟ้านะคะ ในการสาธิตเพราะว่าริบบิ้นสีขาวอาจจะมองไม่ค่อยชัดทีนี้เราจะมาทำฐานห้ากันค่ะ โดยใช้ริบบิ้นทางยาวนะคะ ไว้ด้านหน้า หยิบขึ้นมาสองเส้นค่ะ ใช้เส้นที่สองขวามือนะคะ คล้องเส้นแรกซ้ายมือ เส้นที่สามค่ะ เราจะคล้องข้างล่างเส้นที่สอง อย่าลืมนะคะว่าเอาด้านทางยาวไว้ด้านหน้า ทีนี้นะคะ เส้นที่สี่ของเราจะไม่ลอดช่องค่ะ เราจะคล้องอยู่ที่เส้นที่สามนะคะ นี่ค่ะ คล้องเส้นที่สามแบบนี้แล้วก็จับไว้ดีๆค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปเส้นที่ห้าค่ะ เราจะนำมาลอดช่องเส้นที่หนึ่งนะคะ จะลอดทางซ้ายมือแบบนี้ จากนั้นก็กางริบบิ้นออกค่ะหยิบริบบิ้นเส้นที่สี่นะคะ ไม่ใช่เส้นที่สาม เส้นที่สี่คือตรงนี้ นี่ค่ะ แล้วก็ให้เขาลอดช่องมาที่เส้นที่ห้า จากนั้นก็ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ต้องดึงให้กระชับค่ะ อาจจะดูจับยากนิดนึงนะคะ ทำให้เขาได้เป็นห้าแฉกค่ะ อย่างนี้เลยต่อจากนั้นนะคะ เราก็ขอวางลงกับโต๊ะค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราจะทำฐานสิบกันนะคะ อาจจะยากนิดนึง เขาจะยากกับการจับริบบิ้นค่ะ ตอนนี้ให้เราจัดให้เป็นห้าเหลี่ยมนะคะ นี่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปของเราค่ะ เราจะทำฐานสิบนะคะ จะดูยากนิดนึงนะคะ ค่อยๆดูค่ะ เราจะเริ่มจากคู่แรกนี่นะคะ เส้นที่หนึ่ง ข้ามมุมที่หนึ่ง นี่คือมุมที่หนึ่งนะคะ ไปอยู่ในมุมที่สอง คือข้ามหนึ่งมุมและวางนะคะ เส้นที่สองค่ะ เราจะข้ามมุมที่สองนะคะ ตรงนี้คือมุมที่สองไปมุมที่สามค่ะ ทีนี้คู่ที่สามเราหยิบมาหนึ่งเส้นค่ะ ข้ามมุมสามไปมุมสี่นะคะ โอเคไหมคะ ต่อไปค่ะ นี่คู่ที่สี่ ข้ามมุมที่สี่ไปที่ห้านะคะ ต่อไปค่ะ เหลือคู่สุดท้ายก็คือ คู่ที่ห้านะคะ หยิบมาหนึ่งเส้น เราจะลอดช่องค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้ฐานสิบเรียบร้อยนะคะ พอได้ฐานสิบเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมากันค่ะ หยิบมาหนึ่งเส้น ต่อไปค่ะ เราจะหยิบเส้นที่สองมาทับเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามทับเส้นที่สองและเส้นที่สี่ค่ะ ทับเส้นที่สามเราจะหยิบอยู่สี่เส้น จากนั้นก็ประคองริบบิ้นข้างล่างนะคะ ประคองข้างล่างให้ดีๆค่ะ จากนั้นจะปล่อยเส้นในสุดค่ะ ที่เราถือไว้ลงไป แล้วก็หยิบที่ฐานนะคะ ขึ้นมาวางไว้แทนที่แบบนี้ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ปล่อยลงไป หยิบที่ฐานขึ้นมาวางไว้แทนที่ เราจะทำอย่างนี้วนไปนะคะ จนกว่าริบบิ้นข้างล่างจะหมดทีนี้นะคะ เส้นนี้ก็เป็นเส้นสุดท้ายที่อยู่ข้างล่างก็ไม่มีริบบิ้นให้หยิบแล้ว ต่อจากนั้นเราจะปล่อยริบบิ้นที่ถือไว้นะคะ หนึ่งเส้นลงไปให้ถือไว้แค่สามเส้นเท่านั้น จากนั้นหันมาด้านนี้ค่ะ ด้านนี้จะเป็นห่วงเราก็พยายามดึงห่วงแรกขึ้นมาค่ะ เราจะใช้สามห่วงนะคะ ในการลอดช่อง จะใช้ริบบิ้นที่ถือไว้นะคะ สามเส้น จะใช้เส้นที่อยู่ในสุดค่ะ ลอดไปที่ห่วงแรกค่ะเส้นที่สองนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ลอดไปที่ห่วงแรกและออกในช่องที่สองแบบนี้นะคะ เส้นที่สามค่ะ เข้าห่วงแรก แล้วไปออกในห่วงที่สามค่ะ นี่นะคะ เส้นนี้ก็อาจจะต้องช่วยนิดนึงนะคะ เพราะว่า เส้นที่สามนี่จะออกยาก ออกแล้วนะคะ ทีนี้ก็ดึงค่ะ ค่อยๆถอนมือจากซ้ายมือออกนะคะ แล้วก็ขยุมขยุมมาหน่อยค่ะ แล้วก็ดึง ไม่ต้องดึงให้แบบกระชับมากนะคะ เราจะเอาไว้ หลวมๆแบบนี้เพียงแต่ให้บิดริบบิ้นให้ถูกทางค่ะ ทีนี้ก็ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เราจะพลิกริบบิ้นไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ พอมาฝั่งนี้เดี๋ยวเราจะทำการพาด ริบบิ้นกัน จัดริบบิ้นให้ถูกทางนะคะ แล้วหยิบขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับไปทางซ้ายมือ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็พาดริบบิ้นเก็บปลายไว้ด้านหลังแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น ข้ามสามเส้น ค่อยๆทำนะคะ เพราะว่าตอนนี้ ตัวริบบิ้นตรงกลางเขาหลวมมาก อาจจะจับไม่ค่อยอยู่ เราก็ทำไปทางซ้ายมือนะคะ ทำไปจนกว่าจะเหลือริบบิ้นที่อยู่ข้างบนสามเส้นค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เหลือริบบิ้นที่อยู่ข้างบนสามเส้นแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลอดช่องนี้ค่ะ ช่องนี้นะคะ โดยใช้ริบบิ้นเส้นนี้ค่ะ โค้งมานะคะ แล้วก็ ลอดไปที่ช่องที่หนึ่ง ต่อไปค่ะ เส้นที่สอง โค้งมา ลอดช่องที่หนึ่ง แล้วไปออกในช่องที่สองค่ะ เส้นที่สาม เหมือนเดิมค่ะ เข้าช่องที่หนึ่ง แล้วมาออกในช่องที่สาม จากนั้นให้ดูนะคะว่าริบบิ้นไม่ไปซ้อนกัน แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะพลิกไปอีกฝั่งหนึ่ง ตอนนี้ เราสามารถดึงริบบิ้น นี่ค่ะ จัดริบบิ้นให้สุดๆได้เลยค่ะ ให้เป็นรูปทรงของโดนัท สวยๆเลยนะคะ ดึงไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ดึงกระชับสวยงามเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเก็บริบบิ้นกันค่ะ โดยหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้น คือเส้นนี้นะคะ เราจะสอดไปตามแนวของเขาแล้วออกในช่องที่สามค่ะ แบบนี้นะคะ ดึงเลย เราจะทำแบบนี้ทุกเส้นเลยค่ะ ทำไปทางขวามือ แล้วก็ทำให้ครบทั้งสิบเส้นค่ะ พอทำครบแล้วนะคะ ทีนี้ก็ดึงให้กระชับค่ะ ยิ่งกระชับก็ยิ่งสวยงามนะคะ ก็จะได้เป็นทรงกลมๆ น่ารักน่ารักค่ะ พอได้แบบนี้แล้วเราจะพลิกไปอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเก็บริบบิ้นอีกหนึ่งรอบค่ะ โดยเก็บไปตามแนวของเขาแล้วออกในช่องที่สามนะคะ เหมือนเดิมเลย ตอนนี้เราทำทางซ้ายมือนะคะ ก็ทำไปให้ครบทั้งสิบเส้นค่ะ พอเราทำครบแล้วนะคะ ทีนี้ลองดึงดูค่ะ เขากระชับเรียบร้อยตั้งแต่รอบเมื่อกี้แล้วค่ะ ทีนี้เราก็นำเอากรรไกรนะคะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมดค่ะ แล้วเราก็จะได้ริบบิ้นทรงพวงมาลัยค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมร้อยพวงมาลัยกันนะคะ จะเริ่มจากทำอุบะค่ะ นี่เรียกว่าอุบะนะคะ เราจะใช้ด้ายและเข็มค่ะ ที่เอาไว้ร้อยพวงมาลัย ส่วนตรงนี้พยายามผูกปมเยอะๆนะคะ หลายๆรอบค่ะ ที่ทำอย่างนี้ก็คือจะไม่ให้ดอกกุหลาบนะคะ หรือว่าลูกปัดของเราลอดออกมาได้ค่ะ มันจะทำให้งานของเราเสียนะคะ นี่นะคะ ทำเยอะๆแบบนี้เลย จากนั้น ใช้ลูกปัด แบบยาวนะคะ ตอนแรกจะใช้แบบกลมๆ แต่ว่า มันเล็กเกินไปค่ะ เข็มแทงไม่เข้า ทีนี้ต่อไปก็คือกุหลาบนะคะ ร้อยมา ดูนะคะว่าเขาจะไม่หลุดนะคะ ต่อไปก็เป็นดอกรักค่ะ ดอกรักเราจะใช้สองดอกนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นจะเอาสองเส้นค่ะ ที่เราทำไว้แล้วนะคะ มาผูกติดกัน ถ้าเกิดใครอยากจะทำอุบะ หลายๆเส้นก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ผูกติดกันเพื่อเดี๋ยวเราจะนำไปร้อยพวงมาลัยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ผูกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัด ตัว ด้ายที่เกินออกมา จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำไปร้อยกับ พวงมาลัยโดนัทของเรานะคะ หามุมสวยๆ และเดี๋ยวเราก็ แทงลงไปเลยค่ะ จริงๆแทงตรงนี้นะคะ แล้วก็ผูกเลยก็ได้ค่ะ อย่างนี้นะคะ แต่เผอิญเราไม่ได้ทำเอ่อเส้นคู่ เราก็แทงขึ้นมาข้างบนดีกว่า เพราะว่า ถึงข้างบนแล้วเดี๋ยวเราจะเอากาวร้อนค่ะ ยิงอีกทีเขาจะได้ไม่หลุดลงไป นะคะ ประมาณนี้ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็ จะมัด จะตัดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะมัดเป็นปม มัดเป็นปมคร่าวๆไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะยิงด้วยกาวร้อนนะคะ รับรองว่าไม่หลุดค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนตกแต่งให้พวงมาลัยของเราสวยงาม โดยตกแต่งด้วยระบายปอมๆสีฟ้าค่ะ ให้ดูละมุนยิ่งขึ้นค่ะ เราก็จะแปะล้อมอย่างนี้นะคะ โอเค แล้วก็กะไว้ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็ใช้กาวร้อนค่ะ ในการ แปะนะคะ กาวร้อนก็ยืดมากๆเลย เอาใกล้ๆตรงที่เราผูกอุบะเมื่อกี้นะคะ ยิงประมาณครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ เพราะว่า กาวร้อนเขาอะ แห้งง่าย นะคะ เดี๋ยวจะแปะไม่ทัน นี่ค่ะ พยายามแปะให้ใกล้ๆอุบะ นี่นะคะ แปะก็ใจเย็นๆค่ะ ให้สวยงาม ทีนี้ตรงนี้ก็ยิงอีกครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ ค่อยๆแปะ พอเราพันรอบแล้วนะคะ ก็มาตัดตัวระบายออก ต้องตัดดีๆด้วยค่ะ อย่าไปตัดโดนตัวที่เป็นปอมๆนะคะ เขาจะแตกทันทีเลย นี่ค่ะ ค่อยๆ ทีนี้ก็จะได้ ระบายปอมๆนะคะ เดี๋ยวขอแปะตรงนี้นิดนึง เพราะเขา ไม่มีกาว นี่ค่ะ เวลาทำให้คุณแม่ต้องทำให้สวยงามนะคะ คุณแม่เห็นก็จะได้ ยิ้มภูมิใจ นี่นะคะ ได้แบบนี้แล้ว จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำเอามะลิสีขาวนะคะ มาแปะไว้ตรงกลางของพวงมาลัยกันค่ะ พวงมาลัยวันแม่ต้องมีมะลิค่ะ แปะลงไปเลย ก็ค้างไว้สักนิดหนึ่งนะคะ ให้กาวเซ็ตตัว จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำตัว คล้องแขนค่ะ นะคะ ตัวคล้องแขนของเราก็ใช้โบ สีเงินนะคะ อันนี้ให้เราวัดดูก็ได้ค่ะว่าจะไว้คล้องแขน หรือจะเอาไว้ถือนะคะ ก็ตัดซะหน่อย เพราะว่าที่เอามามันยาวไปนะคะ ทีนี้เราจะทำให้ดู สวยงามโดยใช้โบค่ะ โบสีขาว อันนี้เขาเรียกโบกระดูก น่ารักดีค่ะ เขาจะอันเล็กๆ ทีนี้เราก็มาแปะกับ ตัว โบของเรานะคะ จะแปะคู่กันเลย นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวก็เอาอีกอันนึง มาแปะประกบ พอประกบสวยงามเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็เอาไปแปะที่ข้างบนของพวงมาลัยได้เลยค่ะ กะสวยๆนะคะ หันหน้าที่สวยๆออกค่ะ ทีนี้ก็ใช้ปืนกาวเหมือนเดิม ยิงไปตรงข้างบนนะคะ แล้วก็แปะที่คล้องค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้พวงมาลัยวันแม่ประมาณนี้ค่ะ สวยน่ารักมากๆเลย แล้วก็ทำไม่ยากด้วยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พวงมาลัยเทศกาลวันแม่